มาทดสอบความเป็นโอตาคุในตัวคุณ มาดูกันว่าคุณจะรู้จักตัวละครอนิเมะมากน้อยแค่ไหน ไปดูกัน
จับเวลาแล้วนะครับ ตัวละครที่มีผมสีดำใช้กระบองทอนฟ้า แล้วก็มีนกสีเหลืองตัวเล็กๆติดตลอด
เอียงวะงกุล
ไม่ใช่ครับ
เอาผมดำ เฮียอะไรวะ
มีนกตัวเล็กๆด้วย
ตัวเฮียอะไรวะสัส
21 วิแล้วครับ22แล้วครับ
โกหัง
ไม่ครับ
อะไรวะไม่รู้
27 28 หมดเวลาแล้วครับเฉลยคือ
ไม่รู้ ฮิมาริ
พี่มารี
ไอสัตว์ก็มองทอนฟ้าส้นตีนเลยวะ
อันนี้ไม่รู้จัก
กูไม่รู้จัก คนต่อไป
มาครับตัวต่อไปเป็นหัวสีเหลืองแล้วก็เป็นโฮคางิ
โอ้ยเฮียง่ายไปนารุโตะ
แต่ตายไปแล้ว
อะไรวะโอ้ยเฮียก็ง่ายอยู่ดี
ง่ายๆครับ <laughs> อะไรครับ
มินาโตะมินาโตะไงเฮีย
ใช่ครับ
มาคนต่อไป
ตัวนี้ แค่วใหญ่ ตัว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ตัวนี้ครับใส่เสื้อสีแดง
เขี้ยวใหญ่พ่อ เออ
มีกากบาทตรงหน้าอกเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมึงรู้เกิน
โอ้ยเฮียนี่ก็ง่าย
อะไร
ลูฟี่
ถูกครับ
อ่ะ
ง่ายๆเลยเหี้ย
ข้อต่อมา มายากๆดิสัตว์ยากๆดิ
เอ๊ะไม่มียากๆอะไรคิดไม่ออก ตัวต่อไปครับในแต่ละภาคสีผมแม่งไม่เหมือนกันเลย <laughs> ตัวนี้ง่ายจัด
อะไรวะ
เหี้ยอะไร
คาเนกิ
ถูกครับ ง่ายยิบหาย
ต่อมา
เดี๋ยวกูดูก่อน
แล้วสะทุนมาสะทุนมา
เห็นดีสัตว์
เอ มา
มาครับ จับเวลาครับ
เออ อันนี้ข้อสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
เออ
ผมสีดำครับแล้วก็มีแถบสีขาว3แถบ
อะไรวะเดี๋ยวกูรู้จักอยู่ผมสีดำใช้ปืนไหมใช้ปืนไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยใช้ปืนกูลืมชื่อแล้วไอ้เหี้ยโซอิเตอร์นี่แหละ
จะหมดเวลาแล้วครับ 5 วิครับ
อะไร อะไรวะไอ้เหี้ยมันชื่ออะไรวะลูกยมทูตอะ
หมดเวลาครับ
มันชื่ออะไร
กูก็ไม่รู้เดี๋ยวกูดูก่อนเดทเดอะคิด
เอาไอ้สัตว์ เอาเด็กคิด
มาครับ ลงโทษครับ
เหี้ยไอ้ตีอย่างแรง ก็จบไปแล้วครับกับการทดสอบคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม และก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ